รัฐบาลยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพทั่วประเทศค่ะ มีผลบังคับใช้แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง โรงพยาบาลที่ให้บริการนอกเวลาราชการค่ะ พร้อมทั้งมีการยกระดับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียว สู่ยุคดิจิทัลด้วยธรรมาภิบาลข้อมูลสุขภาพค่ะ นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่ารัฐบาลภายใต้นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี มุ่งมั่นการยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพทั่วประเทศ เปิดรายชื่อโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสปสช.เรื่องรายชื่อหน่วยบริการให้บริการนอกเวลาราชการที่เป็นความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ในหน่วยบริการอื่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการปรับปรุงรายชื่อหน่วยบริการที่ให้บริการนอกเวลาราชการที่เป็นความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์ในหน่วยบริการอื่น โดยมีห้องบริการแยกออกจากห้องฉุกเฉิน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายปฏิรูปห้องฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีรายชื่อโรงพยาบาลจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งที่ให้บริการนอกเวลาราชการ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งผู้ใช้บริการสามารถตรวจสอบรายชื่อโรงพยาบาลทั้งหมดได้ที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา พร้อมกันนี้กระทรวงสาธารณสุขยกระดับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวสู่ยุคดิจิทัล โดยจัดทำนโยบายและแนวปฏิบัติธรรมาภิบาลข้อมูลสุขภาพ ซึ่งประกอบไปด้วยจัดทำแนวปฏิบัติธรรมาภิบาลข้อมูลสำหรับหน่วยบริการทั่วประเทศ ตั้งทีมบริการข้อมูลนำโดยผู้อำนวยการสำนักดิจิทัลสุขภาพ ประกาศโครงสร้างมาตรฐานข้อมูลสุขภาพ เพื่อการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพและระบบการเบิกจ่าย และกำหนดมาตรฐานการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลสำหรับผู้รับและผู้ให้บริการค่ะ นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินนโยบายเพื่อความต้องการของประชาชน โดยเชื่อมั่นว่าการยกระดับบริการสุขภาพและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยเพิ่มทางเลือกลดความแออัดและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการรับบริการสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ